เปรียบเทียบกับบลูทูธราคาแพงประสิทธิภาพตัวนี้ฟังก์ชันทำงานจะดีกว่า ดัดแปลงทำได้หลายอย่าง ใช้เป็นรีโมท ถ่ายรูปได้ รีโมทกล้องได้ สวัสดีครับ วันนี้ Channel จ่อย ออนทัวร์ ก็ มา PE ที่ 2 เกี่ยวกับบลูทูธตัวนี้ หน้าตากล่องจะเป็นแบบนี้ บลูทูธตามท้องตลาดก็ มีหลายแบรนด์หลายยี่ห้อ มีทั้งแบบครอบหัวครอบศีรษะ แบบคล้องคอ แบบสายแบบไร้สาย แต่ราคาจะสูง อย่างพวกแบรนด์ดังๆ แบบ AirPods พวกนี้แบรนด์ดังๆ ราคาก็ อย่าง AirPods ตัวหนึ่งก็600 กว่าบาท แต่ตัวนี้100 บาท เปรียบเทียบกับบลูทูธราคาแพงประสิทธิภาพตัวนี้ฟังก์ชันทำงานจะดีกว่า บลูทูธส่วนมากจะ แค่ใช้ฟังใช้คุยโทรศัพท์ แต่ตัวนี้ ดัดแปลงทำได้หลายอย่าง 1. คุยโทรศัพท์ พื้นฐานเลยคือคุยโทรศัพท์ทั่วไปเหมือนบลูทูธลำโพงทั่วไป แตกต่างคือตัวนี้ ใช้เป็นไมค์บลูทูธได้ ใช้เป็นรีโมท ถ่ายรูปได้ รีโมทกล้องได้ ประสิทธิภาพแค่100 บาท แต่คุณภาพ เกินราคา เดี๋ยวมาดูว่า จะถ่ายรีโมท จะทำเป็นรีโมทกล้องแบบไหน ตอนนี้ก็ มาอยู่หน้ากล้องแล้ว เปิดเชื่อมต่อบลูทูธแล้ว เดี๋ยวผมจะลองกดให้ดู ถ่ายรูปได้ ระยะถ่ายรูปตัวบลูทูธตัวเนี้ยที่ทำเป็นรีโมทกล้องได้เนี่ยอยู่ที่ 7-8 เมตร 9 เมตร 10 เมตรได้ และสามารถยังกดถ่ายวิดีโอได้ด้วย ตรงนี้ แค่กดเบาๆก็ถ่ายรูปได้ ยังใช้เป็นไมค์ได้ แต่ ไม่แน่ใจว่า Android Bluetooth ตั้งแต่ 4.0 ขึ้น ถึงจะกดรีโมทได้ ถ้า เราไปซื้อรีโมทกล้องตามท้องตลาดก็ตัวหนึ่ง300 กว่าบาท ถ้ารวมขาตั้งกล้องด้วยก็ 300ขึ้น แต่ตัวเนี้ย100 บาท ใช้เป็นรีโมทก็ได้ ใช้เป็นไมค์ติดปกเสื้อก็ได้ ใช้ฟังเพลงดูหนังฟังเพลงคุยโทรศัพท์ได้ เหมือนทั่วไป กล้องวิดีโอก็ถ่ายได้ เดี๋ยวมาปรับโหมดที่กล้องวิดีโอ ตอนนี้อยู่ที่ หน้าจอเป็น วิดีโอ กดบันทึก อ๋อ ตัวนี้บันทึกหน้าจออยู่ บันทึกหน้าจออยู่จะบันทึกไม่ได้ แต่ ตอนลอง ตอนแรกได้ นี้อัดบันทึกหน้าจออยู่เลยบันทึกวิดีโอซ้อนไม่ได้
ครับ ตอนนี้ก็ใช้เป็นไมค์ไร้สายเป็นไมค์ไวเลส เสียงที่ได้ยินอยู่นี้ก็เป็นเสียงจาก ตัว ไมค์บลูทูธตัวนี้ ซึ่งสามารถใช้แทน ไมค์ไวเลสได้ ไมค์ไวเลสตัวหนึ่งก็ 2,000 2,000 3,000 ยี่ห้อดีๆก็เป็นหมื่น แต่ตัวเนี้ยสำหรับสาย vlog สาย ยูทูบเบอร์มือใหม่ที่ว่ายังไม่มีทุน ไปซื้อไมค์ซื้อไวเลสราคาแพงๆก็ บลูทูธตัวนี้ก็ ใช้ได้ พอมีทุน ก็ค่อยหาที่บันทึกเสียงดีๆ ครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ ถ้าชอบก็ ฝาก กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะ ไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ